สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำเกี่ยวกับเครื่องมือในริบบอนในโปรแกรม PowerPoint นะคะ ซึ่งภายในริบบอนจะประกอบไปด้วยเครื่องมือคำสั่งการใช้งาน โดยปุ่มคำสั่งเหล่านี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นหมวดหมู่ต่างๆ และมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป โดยริบบอนแรก ซึ่งเราเรียกว่าริบบอนหน้าแรก หรือ Home ซึ่งริบบอนนี้นะคะจะประกอบไปด้วยปุ่มคำสั่งที่เกี่ยวกับการจัดรูปแบบตัวอักษร การคัดลอกข้อความ การเปลี่ยนขนาดตัวอักษร ในชุดแรกเราเรียกว่าชุดคลิปบอร์ด ซึ่งใช้ในการคัดลอกเคลื่อนย้ายและคัดลอกรูปแบบต่างๆ ต่อไปเป็นชุดภาพนิ่ง ซึ่งจะใช้ในการแทรกสไลด์ ลบสไลด์ เค้าโครง และการตั้งค่าสไลด์ ต่อไปเป็นชุดแบบอักษร ซึ่งจะใช้ในการจัดรูปแบบตัวอักษร การเปลี่ยนฟอนต์ การเปลี่ยนขนาดของตัวอักษร ต่อไปเป็นชุดย่อหน้า ซึ่งใช้ในการจัดตำแหน่งและย่อหน้าต่างๆ ต่อไปเป็นชุดรูปวาด ซึ่งใช้สำหรับวาดรูปและจัดรูปแบบรูปวาด ต่อไปเป็นชุดการแก้ไข ซึ่งใช้ค้นหาและแทนที่ข้อความ ริบบอนต่อไปจะเป็นริบบอนแทรกนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยชุดของตาราง ซึ่งใช้ในการแทรกตาราง ชุดภาพประกอบ ซึ่งใช้ในการแทรกรูปภาพจากแฟ้มด้านนอกและภาพตัดปะ อัลบั้มรูป รูปร่างต่างๆ แผนภูมิ ต่อไปเป็นชุดการเชื่อมโยง ซึ่งใช้ในการเชื่อมโยงหลายมิติ หรือการกำหนดการกระทำต่างๆ ชุดต่อไปเป็นชุดข้อความ ซึ่งใช้แทรกอักษรศิลป์ แทรกวันที่และเวลา ต่อไปเป็นชุดมีเดียคลิป ซึ่งใช้แทรกภาพยนตร์และเสียง ริบบอนต่อมาก็คือริบบอนออกแบบ ริบบอนนี้เป็นการรวมแบ็กกราวด์ต่างๆ เพื่อนำมาใช้ในการออกแบบหน้าสไลด์ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะประกอบไปด้วยชุดการตั้งค่าหน้ากระดาษ ซึ่งใช้กำหนดขนาดระยะขอบของสไลด์ ต่อมาเป็นชุดรูปแบบ ซึ่งเป็นชุดของลักษณะสีและรูปแบบพื้นหลังต่างๆ ต่อมาเป็นชุดพื้นหลัง เพื่อเปลี่ยนสีของพื้นหลังจากรูปแบบ ที่กำหนดให้ ต่อมาริบบอนต่อมานะคะ เราเรียกว่าริบบอนภาพเคลื่อนไหว ริบบอนนี้จะเป็นการรวบรวมภาพเคลื่อนไหวระหว่างฉาก เอาไว้เพื่อให้ผู้ใช้งานเลือกนำไปประกอบการนำเสนอ ให้ดูน่าสนใจยิ่งขึ้น ซึ่งจะประกอบไปด้วยชุดแสดงตัวอย่าง เพื่อทดลองการนำเสนองาน ชุดภาพเคลื่อนไหว เพื่อเปิดหน้าต่างการเคลื่อนไหวที่กำหนดเอง ชุดการเปลี่ยนแปลงไปยังภาพนิ่งนี้ เป็นชุดของลักษณะแบบการเคลื่อนไหวต่างๆที่ ที่กำหนดเมื่อคลิกเมาส์แล้วเปลี่ยนภาพนิ่งหรือการกำหนดโดยตั้งเวลาอัตโนมัติ ต่อมาเป็นริบบอนการนำเสนอภาพนิ่ง ซึ่งจะประกอบไปด้วยชุดของเริ่มการนำเสนอภาพนิ่งจะไปจะประกอบไปด้วยการเริ่มตั้งแต่ต้นจากภาพนิ่งปัจจุบัน การนำเสนอภาพนิ่งแบบกำหนดเอง ต่อมาเป็นชุดการตั้งค่า ซึ่งเป็นชุดเกี่ยวกับการเปลี่ยนค่าแสดงภาพนิ่ง เช่น ชนิดการนำเสนอ ต่อมาเป็นชุดจอภาพ เพื่อใช้กำหนดความละเอียดของหน้าที่จะนำเสนอ ต่อไปเป็นริบบอนเกี่ยวกับการตรวจทาน เราเรียกว่าริบบอนตรวจทานหรือรีวิว ซึ่งเป็นริบบอนที่มีคำสั่งเกี่ยวกับการตรวจทานและการสร้างข้อความ หรือข้อคิดเห็นและการป้องกันเอกสาร ซึ่งจะประกอบไปด้วยชุดการพิสูจน์อักษร ซึ่งจะประกอบไปด้วยการสะกด การค้นคว้าต่างๆ ต่อไปจะเป็นชุดข้อคิดเห็น ซึ่งจะเป็นการแสดงข้อคิดเห็นและคำอธิบายสร้างข้อคิดเห็นต่างๆ และจะประกอบไปด้วยชุดป้องกัน ซึ่งจะเป็นการป้องกันความปลอดภัยให้กับงานนำเสนอ ริบบอนต่อมาจะเป็นริบบอนมุมมอง ซึ่งเป็นริบบอนที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงมุมมอง การย่อขยาย และการจัดเรียงหน้าภาพนิ่ง ซึ่งประกอบไปด้วย หกส่วนด้วยกัน ได้แก่ชุดของมุมมองการนำเสนอ ซึ่งเป็นการแสดงมุมมองแบบต่างๆ ในการนำเสนอสไลด์ ต่อไปเป็นชุดแสดงซ่อน ซึ่งใช้แสดงหรือซ่อนไม้บรรทัดและเส้นตาราง ต่อมาเป็นชุดย่อขยาย ซึ่งใช้ในการย่อขยายภาพนิ่งหรือจัดภาพนิ่งให้พอดี ต่อมาเป็นชุดหน้าต่าง ซึ่งใช้เปิดหน้าต่างใหม่ที่มีมุมมองของเอกสาร ต่อมาเป็นชุดไมโคร ไมโครใช้งาน เป็นการใช้งานไมโครเป็นชุดเก็บคำสั่งหรือขั้นตอนต่างๆ และริบบอนสุดท้ายก็คือริบบอน Add-in ซึ่งใช้ในการกำหนดแท็บเครื่องมือตามที่ผู้ใช้งานต้องการ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือริบบอนที่เราสามารถเลือกใช้ในการนำเสนองานสไลด์ของคุณ โดยเราสามารถตกแต่งงานสไลด์ให้ดูสวยงามและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และทั้งหมดนี้ก็เป็นการนำเสนอภาพนิ่ง โดยใช้เครื่องมือต่างๆ